สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะพามากิน เมนูช่วงโควิดนะคะ <laughs> ไข่ต้มคลุกข้าวค่ะ แล้วก็กินกับแตงกวาแล้วก็มะเขือม่วงค่ะ ก่อนกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
มามาค่ะ กินด้วยกันค่ะ ง่ายๆแต่อร่อยมากเลยนะคะ ยุคโควิดก็แบบนี้แหละนะคะ กินไปก่อน
มาค่ะพี่น้อง กินข้าวโคไข่ต้มกันค่ะ
อร่อยนะคะ ลองทำกินดูค่ะ ง่ายๆแต่ว่าอร่อย ต้มไข่แล้วก็ตักเข้ามาใส่ในกะละมัง <laughs> แล้วก็ใส่รสดี ผงชูรส เกลือ พริก ต้นหอมผักชีลงไป กระเทียมเจียว ซอสพริกนิดนึงค่ะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยนะคะ ลองทำกินดู ทำง่ายๆแต่อร่อยมากเลยค่ะ มามาค่ะ กินด้วยกันค่ะ
ทำง่ายกินง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้อง
นี่เลยค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
คือกรอบมากครับ
แตงกวากรอบๆเย็นๆจ้า <laughs> ซอสพริกก็ใส่ พริกป่นก็ใส่นะคะ อร่อยค่ะ ลองทำกินดูค่ะ ง่ายๆ <laughs> บอกเครื่องปรุงทุกอย่างแล้วนะคะ อร่อยครบรสในจานเดียวเลยค่ะ
กินให้พออยู่ได้ก็พอแล้วครับพี่น้อง แต่อร่อยมากจริงๆครับ
นี่ค่ะ ลูซีซันนะคะ น่าอร่อยไหมคะ อร่อยสุดๆ นี่ค่ะ ไข่ผักชี เอาเลยค่ะ <laughs> เลยคำใหญ่ๆไปเลยคุณแดง <laughs> สุดยอด วันนี้พาพี่น้องมากิน ข้างนอกนะคะ นี่มีต้นค่ะมี <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเดี๋ยว พี่น้องมือค่ะ มือนะคะกับข้าวไม่อร่อยก็ชมบรรยากาศข้างหลัง <laughs> อร่อย อยู่ใกล้ๆต้นมะนาวด้วย <laughs> มีผักอย่างละนิดละหน่อยค่ะปลูกไว้กิน
ประหยัดกินนะคะพี่น้อง ถ้ากินไข่ก็ต้อง ไม่ต้องกินมาม่า แต่ถ้าไม่ใช่ยุคโควิดแบบนี้ก็กินข้าวแบบนี้ น่าจะมีน้ำซุปนะครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าน้ำซุปเอาไว้กิน <laughs> มื้อหน้าค่ะ เพราะว่าต้องประหยัดกินครับ พูดตลกๆไปนะครับพี่น้อง ถ้าพูดอะไรไม่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะเราสองคนบางทีก็พูด ไม่ค่อยชัดนะคะ อร่อยจริงๆค่ะไม่ได้พูดเล่นนะคะ
พูดไม่ชัด แล้วก็บางทีก็คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นครับแรงเป็นคน ตรงไปตรงมาครับ
คำใหญ่ๆเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะ คำใหญ่ๆไปเลยคุณแดง <laughs> ถ้าอยากกินน้ำซุปก็ต้องดื่มน้ำเปล่าตามทีหลัง
กินแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับพี่น้อง กินพออยู่ได้ครับ เพราะว่าไปไหนก็ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้นะครับพี่น้อง ไปได้ครับ แต่ว่ากลัวครับ
ขนาดไข่มาม่ายังหาซื้อยากมากเลยค่ะ
ใช่
ไม่ค่อยมีค่ะ กินเลย คำสุดท้ายแล้วค่ะ อร่อยจริงๆ หมดเกลี้ยงทุกอย่างแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
ครับ